ไปดูเรื่องแบบนี้หน่อยท่านผู้ชมนะฮะเอามาเตือนภัยเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านผู้ชมนะคนที่เป็นคุณผู้หญิงแล้วกันเรื่องนี้เนี่ยนะเตือนไว้สักหน่อยนึงจะไปทำงานต่างประเทศด้วยเหตุผลที่ว่าค่าแรงดีเงินดีคำเชิญชวนของเอเจนต์นะหรือเอเจนซี่หรือแม้กระทั่งคนรู้จักกันเนี่ยนะจะต้องตรวจสอบเขาก่อนนะว่าเขาไปจริงหรือเปล่าจำเป็นจะต้องตรวจสอบไม่เช่นนั้นท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบเรื่องแบบนี้ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ท่านผู้ชมนะฮะเขาจับกุมนางนาตาลีอายุ 42 ปีตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาเนี่ยร่วมกันค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณีแล้วก็โดยใช้อุบายหลอกลวงซึ่งเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีแล้วก็อายุ 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีโดยจับกุมได้ที่จังหวัดตรังนะฮะอำเภอสิเกานะฮะเขาสืบเนื่องมาจากเดือนกันยายนแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะ 11 ปีที่แล้วท่านผู้ชม 2552 นะเดือนกันยายนก็ได้มีเด็กสาว2คนเนี่ยสมนามสมมุติแล้วกันนะชื่อเด็กหญิง A กับนางสาว B แล้วกันเด็กหญิง A เนี่ยอายุ 14 ปีนางสาว B อายุ 15 ปีก็ถูกผู้ต้องหาเนี่ยนะถูกกลุ่มผู้ต้องหานะฮะหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวนาตาลีเนี่ยแหละหลอกว่าจะพาไปทำงานเนี่ยนะเป็นเด็กเสิร์ฟในประเทศมาเลเซียนะก็ไปเสิร์ฟที่ร้านอาหารแหละรายได้ดีนะมีรายได้เดือนละ 40,000 ถึง 50,000 บาทเขาบอกอย่างนั้นนะน้องๆก็เห็นว่ามันรายได้ดีอ่ะก็อยากจะช่วยเหลือครอบครัวก็เลยตกลงปรงใจนะก็ไปทำงานที่นู่นก็เดินทางจากอำเภอหาดใหญ่นะจังหวัดสงขลาเนี่ยผ่านเข้าประเทศมาเลเซียท่านผู้ชมนะฮะเมื่อไปถึงมาเลเซียเนี่ยก็รู้เลยว่าถูกหลอกเพราะเนื่องจากว่าถูกพาไปขังไว้ที่คอนโดแห่งหนึ่งห้ามไม่ให้เดินทางไปไหนด้วยระหว่างนั้นก็จะมีคนคอยควบคุมตกเย็นก็จะพาไปทำงานร้านคาราโอเกะเพื่อให้ค้าประเวณีในร้านคาราโอเกะนั่นแหละและจะต้องใช้หนี้ด้วยนะสำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาที่ประเทศมาเลเซียนี้เป็นจำนวนเงิน 70,000 บาทต่อมาเนี่ยน้องๆ2คนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วต่อการถูกบังคับค้าประเวณีก็จึงแอบติดต่อคุณแม่ที่ประเทศไทยก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือน้องที่ในมาเลเซียนะแล้วก็พากลับมาแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นี่แหละนะฮะล่าสุดศาลก็ออกหมายจับใช่ไหมจำนวนทั้งหมด5คนแต่ก็จับกุมได้แล้วบางคนก่อนหน้านี้ก่อนจะตามจับตัวนางนาตาลีเนี่ยแหละที่หลบหนีคดีมานานกว่า 11 ปีสอบถามว่ารับสารภาพไหมนาตาลีบอกรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาก็เอามาเตือนภัยกันท่านผู้ชมนะสำหรับเรื่องอย่างนี้บ่อยครั้งเราเห็นเนี่ยว่าถูกหลอกไปค้าประเวณีเมืองนอกเมืองนาไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเกาหลีญี่ปุ่นคือมันล้วนมีหมดมิจฉาชีพมีอยู่ทุกวงการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือนภัยว่าอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะเขาบอกไปทำงานเมืองนอกเมืองนาอันนี้พี่รู้จักสบายระวังคุณจะเป็นเหยื่อเขารายต่อไปฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณครับ